สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลย อยู่กับ map ง่ายๆ Tower of Hell ง่ายจริงๆ วันนี้เรามาต่อจาก EP เดิม ผมใบ้ไว้เลยว่ามันจะมี Noob to Pro ผมจะทำแบบ Noob to Pro แบบนั้นไม่รู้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 ไม่บอกไม่บอก Noob to Pro เนี้ยมันง่ายอยู่แล้วมันเป็นสีชมพูไงเขาอยากให้คนไทยชอบสีชมพูก็เลยสีชมพูมาเอาแบบด่านง่ายสิแล้วมันเป็นด่านซ้ำด้วย นี่บอกเลยว่า easy easy ใครตายอย่ากระจอกนี่ด่านสีฟ้าโอ้ยเส้นบางเหลือเกิน ยังกับก๋วยเตี๋ยว โอ้โห แล้วมึงเอาทางมาแบบนี้นะ เลเซอร์ Green Laser ไปเลย อันนี้ไม่ใช่ Tower of Hell แล้ว Tower of Lake Tower of Get Lake นี่บอกเลยว่า easy เดี๋ยวปิดเพลงมาหน่อย นี่พอมันไม่มีเพลงรบกวนแล้วก็จะแบบ แล้วมึงซื้ออะซื้อแบบนี้ซื้ออะซื้อเพื่อ ซื้อเพื่อ ซื้อทำไมก่อน มันก็ไม่ได้ยากแล้วคุณจะมาซื้อทำไมก่อน เนี่ย พอซื้อแล้วมันแบบเป็นแบบนี้ไง <sighs> สุดยอด นี่ ได้แล้ว นี่บอกเลยว่าง่าย ใครตกกับกาก แล้วมึงจะซื้อฟอกกี้ทำไม ซื้อเพื่ออะไร ซื้อเพื่ออะไรก่อนฮะ ซื้อเพื่อ ซื้อหา โอ้ย แล้วไหนก็ตกนะรีบๆเลยรีบๆเลย คูณ4คูณ8คูณ10ไปเลย อีก2 นาทีเร็วๆรีบๆชนะกันพวกคุณนะ แต่ผมมันจะเล่นในตาต่อไปมันมีฟอกกี้กับกระโดดสูงไง ผมก็เลยไม่ชนะ มาสติมาปัญญาอ่อน สติมาปัญญาอ่อน ไปเลย สุดยอด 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 เล่นแบบโปรแล้วมึงจะ แล้วจะซื้อ Extra Time เพื่อ มันจะหมดเวลาอยู่แล้ว มึงจะซื้อทำไม แล้วทำไมผมมันเป็นสีฟ้า นี่ เป็นชาวอวตารแบบเต็มตัว อวตารนะ เออ เป็นชาวอวตารแบบเต็มตัว ลบด่านอีก Nice.
Nice.
Nice. มาเลย เฮ้ย คุณผู้หญิง easy แน่นอนเลยหัวอะไร สไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมนเวอร์ชันโทบี้ ฮอลแลนด์เล่น โทบี้ ฮอลแลนด์เหรอ โทบี้ ฮอลแลนด์ เวอร์ชันนั้นเป็นเวอร์ชันที่สนุกมากๆนะ เวอร์ชันของโทบี้ ฮอลแลนด์ เป็นสไปเดอร์เกี่ยวกับ เขาอะโดนเสือกัดเว้ย แล้วเขาอะ อันนี้เราไม่ได้สปอย เราไม่ได้มาสปอย โอ้ เฮ้ย มาดิ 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 เฮ้ย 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 มาวะ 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 ตอนนี้คือแบบง่ายสุดละ ง่ายสุดละ มาดิ เอ้า แล้วมันจะมาชนหัว คือมัน สุดยอด เกม ดี ดี ดีที่แบดอะ เอ้า คือมันกระโดด มันกระโดดไม่ติดไง แล้วมันไถลลงมาได้ไงก่อน ฮะ เนี่ย เดี๋ยวเปิดโปร เล่นแบบไม่ตกอะ เชื่อปะ ไม่ตกไม่ตายด้วย ไม่ตกไม่ตาย นี่เห็นไหม เห็นไหมอะ นี่ กระโดดขึ้นไปอะ บอกเลยว่า easy มาดิ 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 ถึงสีชมพูแล้ว สีชมพูแล้ว สีชมพูแล้ว แล้วคูณสองทำไม ด่านง่ายๆแบบนี้ อ๋อ คนชนะแล้ววะ คูณสองเหรอ ลืม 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 ไปดิ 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 มันไม่มีจุดพักเลย อ่ะ ได้ สีฟ้าละ บอกเลยตาเนี้ย ผมผ่านแน่นอน พันล้านเปอร์เซ็นต์ พันล้านเปอร์เซ็นต์ โอ้ย ด่านเนี้ย ด่านเนี้ยผมเกลียดเลย บอกเลยว่ากูเกลียด I am hurt you boo.
โอ้ย อ่ะ ยังไม่ได้ปิดคลิป เดี๋ยวไปต่อก่อน เดี๋ยวต้องมี EP 3แหละ มันยังไม่ชนะ ก็ต้องมีอ่ะ นี่ด่านนี้ง่ายอยู่แล้ว ใครบอกว่ายากไม่มีอยู่ สุดยอด นี่ easy บอกเลยว่า easy เนี่ย ไปได้ตลอดอะ ถ้าไม่ถึงนะ ไม่มีอะไรหรอก แค่บอก ถ้าไม่ถึง เพราะไม่กล้าทำเหมือนคลิปที่แล้ว อยากรู้คลิปที่แล้วเกิดอะไร ไปดูที่ช่อง Watanea นะครับ ขายช่องอีกแล้ว เอ้ย ไม่ใช่ขายแบบนั้น โปรโมทช่องอีกแล้ว โปรโมทอีกแล้ว โปรโมทอีกแล้ว ไปไปไปต่อ ไปต่อ เราถึงด่านนี้แล้ว เราต้องใช้สมาธิฮะ ซื้อ extra time ไหม ซื้อไปเลยฮะ เราไม่ต้องแคร์ I don't care I don't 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 care ไม่น่าซื้อเลยว่ะ ไปต่อ ไปต่อ บอกเลยว่าเราโหดอยู่แล้ว เราไม่ต้องแบบพึ่งกระโดดสูงเหมือนใครบางคนในคลิปที่แล้วเนาะ มีเงิน เขาบอกว่ามีเงินแค่ไหนก็ซื้อเวลาไม่ได้ แต่เราซื้อไปแล้วนะ เราซื้อไปตั้ง 2 นาที 50 บาท 2 นาที 50 บาท มีเงินเยอะแค่ไหนก็ซื้อเวลาไม่ได้ ไม่จริงอะ นี่เราซื้อไปแล้ว 2 นาที แค่ 50 บาทเอง ซื้อเวลา 2 นาที ไปเลย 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 ไปต่อ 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 โอเค รีบๆจบด่านนี้ รีบๆจบ รีบๆจบ <laughs> เจอสไปเดอร์แมนร่างโทบี้ฮอลแลนด์อีกแล้ว อือหือ คราวนี้มาเป็นสีแดง ตอนที่แล้วสีฟ้า Oh my god ไปเลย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  เนี่ยจริงๆผมจะผ่านแล้วเมื่อกี้แต่ว่ามันเร็วไปไง เออ โอ๊ย ไปต่อ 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 ให้ฟอเตอร์เล่นฟอเตอร์ก็ไม่ผ่าน ไปต่อไปต่อไปต่อ นี้ใกล้เสร็จแล้ว นี่แหละ ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้วจุดที่ง่ายที่สุดก็คือตรงนี้แหละฮะ จุดที่ยากที่สุดก็คือตรงนี้แหละฮะ เดี๋ยวมาต่อ EP 3